Our love runs deep like a Chevy. If you fall, I'll fall.
ร้อยแปดเมนูกันแล้วนะคะ ช่วงเทศกาลวันแม่แบบนี้นะคะ หลายคนก็คงจะอยากหาโอกาสพิเศษแบบนี้ ไปทานอาหารมื้อพิเศษกับคุณแม่ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะวุ้นขอแนะนำเลยนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ เป็นร้านไทยร่วมสมัยค่ะที่อยู่มานานกว่า สิบสี่ ปีแล้วนะคะสำหรับร้านนี้มีชื่อว่า The myth MahaNaga นั่นเอง ซึ่งร้านนี้นะคะเขาก็จัดเซตเมนูนะคะ ในราคาพิเศษสำหรับช่วงเทศกาลวันแม่แบบนี้ด้วยนะคะ อาหารจะน่าทานขนาดไหนและบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามวุ้นเข้าไปข้างในเลยค่ะ
Die. Whoa, whoa.
ช่วงร้อยแปดเมนู สนับสนุนโดยโลซ่าพร้อม กับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก ก๊าซหุงต้มปตท คุณภาพเต็มทุกถังพลังที่เป็นหนึ่ง หลายคนอาจคุ้นหูกับชื่อร้านมหานาคา ร้านอาหารไทยร่วมสมัยที่เปิดตัวมายาวนานถึง สิบสี่ ปี และยังคงเปลี่ยนไปด้วยมนต์เสน่ห์ของบรรยากาศร้าน ด้วยกลิ่นอายตกแต่งย้อนยุค และล่าสุดกับการปรับปรุงร้านโฉมใหม่ ทั้งในส่วนของบรรยากาศและรสสัมผัสเมนูไทยดั้งเดิม ที่ผสานความทันสมัยให้น่าหลงใหลยิ่งขึ้น และตอนนี้นะคะวุ้นก็มาอยู่กับพี่เพชรแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน The Myth of มหานาคานั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้หลายคนคงเคยได้ยินมานานแบบว่า สิบ กว่าปีแล้ว แต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
renovate ใหม่แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพิ่มชื่อค่ะ
ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อเพิ่มชื่อขึ้นมา
ค่ะ
มีความหมายที่เปลี่ยนไปไหมคะพี่
ก็เอ่อเดิมทีเนี่ยเราชื่อว่ามหานากา
ค่ะ
ก็จริงๆก็แปลว่าพญานาคอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เอ่อพอเราเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอะไรเราก็อยากให้มีรากฐานของของเดิมอยู่ เราจะเปลี่ยน
อ๋อ
outdoor ตรงนี้ทั้งหมดให้มัน trendy เป็น
อืม
lounge มากขึ้น
ใช่ The Myth
The Myth ก็ความขลังมนต์ขลังลึกลับของความเป็นพญานาค
อ๋อ ส่วนอาหารของที่นี่ใครที่เคยมาแล้วนะคะ ก็คงได้ชิมจะเป็นอาหารไทย แต่ว่าที่นี่นี่ก็มีเซตอาหารพิเศษด้วย ก็คือเซตนี้เลยใช่ไหมคะที่ได้มากิน
ใช่ค่ะ เซตนี้เลยค่ะ คุณแม่ทานให้หมดนี่เลย
โห แม่ทานได้หมดเลยนะคะ กินร้อนช้อนกลางนิดนึงนะคะคุณผู้ชมใช้ช้อนกลาง อันนี้ยำส้มโอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูดีมาก มันจะเป็นยำที่แบบว่ารสชาติเข้มข้นแต่ไม่เผ็ดมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
จานต่อไปอันนี้
แกงส้มดอกขจร
แกงส้มดอกขจรกินคนเดียวอิ่มอ่ะเพราะว่ามันเป็นเซตสำหรับคุณแม่จริง
ค่ะ อืม
With every note.
เข้มข้นมากๆเลยค่ะ ให้กุ้งตัวเบอร์เริ่มเลยนะเนี่ย
ใช่เราจะใช้กุ้งแม่น้ำ
อืมเมนูนี้ชื่อว่าอะไรคะ
บัวสวรรค์ค่ะ เอารากบัวมาทอดแล้วก็ตรงกลางจะเป็นหมูหมัก
ทานกับเขาเรียกว่าอาจารย์ถูกไหมคะ
น้ำอาจาดค่ะ
Me in the spotlight just to steal the show.
อร่อยมากอ่ะ ก็คือจริงๆแล้วเมนูที่นี่เป็น signature ของร้านด้วยถูกไหมคะเมนูที่เอามาให้เป็นเซตวันแม่
ใช่ค่ะแต่ละตัว ใช่
อันนี้บ้างดีกว่าผัดผัก
ค่ะ ผัดผักเอาไว้แก้เลี่ยน
สุขภาพดี
ค่ะ
Singing me love songs, we're gonna
เข้มข้นอะ
ค่ะเพราะว่า
เนาะเหมือนแบบที่นี่เน้นอย่างนี้ป่ะคะกลมกล่อม
ใช่ใช่แบบโดยส่วนตัวแล้วพี่ก็จะเป็นคนทานรสจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำอาหารเองป่ะคะ
บ้างชิมชิมชิม
อืม ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วตัวนี้จะเป็น
นี่
off menu หน่อย special สำหรับวันแม่
น่าทานขนาดนี้มีวิธีทำยังไงบ้างคะพี่
ค่ะ นึ่งพร้อมกับซีอิ๊วขาวโรซ่าเทปซอสปรุงรส
อืม ค่ะ
แล้วก็เหยาะซอสหอยนางรมไปบ้างเพื่อทำให้รสมันเข้มข้นขึ้นนะคะ
อืม
Without the love, so confused, it's getting old. You wear your ring, but leave me cold.
โอ้โหอาหารอร่อยทุกอย่างเลยนะคะเหมาะกับเป็น signature ที่หลายๆคนต้องมาลองโดยเฉพาะวันแม่แบบนี้ส่วนใหญ่ลูกๆก็จะพาคุณแม่มาทานเนอะแบบว่าในช่วงวันพิเศษแบบนี้ถามถึงที่ร้านดีกว่าว่ามีอะไรพิเศษให้กับคุณแม่บ้างไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ ค่ะ คือวันนี้เราก็จะมี special เซตนี้ที่พิเศษอะนะคะพร้อมกับว่าพอทานกันเสร็จก็ซาบซึ้งกันด้วยพวงมาลัยสวยงามใช่ค่ะแสดง
ค่ะอืม มีพวงมาลัยให้ด้วยนะคะสวยงาม
ขอบคุณพระคุณของคุณแม่ได้ที่นี่เลยเสร็จสรรพในทีเดียว
อ่ามา มากราบคุณแม่ได้ที่นี่นะคะมีพวงมาลัยให้ด้วยแล้วก็มีอาหารอร่อยๆทานด้วยนะคะต้องถามนิดนึงถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาที่นี่ที่ตั้งของที่นี่อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะ เราอยู่ที่สุขุมวิทยี่สิบเก้าอะนะคะเข้าซอยมาแค่สิบเมตรอยู่ขวามือ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพชรมากๆเลยนะคะทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์โรซ่าคุณค่าจากธรรมชาติมามอบให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
เนื่องในวโรกาสวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะวุ้นและรายการ หนึ่งร้อยแปด Living ค่ะก็อยากเชิญชวนคนไทยทุกคนนะคะมาร่วมกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะในฐานะที่ทรงอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมไทยของชาติให้คงอยู่ต่อไปค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วกับ หนึ่งร้อยแปด Living หนึ่งร้อยแปด สไตล์ที่เป็นคุณนะคะกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมแบบนี้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Get the harmony.